กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ แนะนำ power bank หน่อยครับ ขอราคาไม่สูง มีรู Type C ชาร์จเร็ว ความจุไม่ซีเรียสหมื่นแอมป์ก็ได้ Mac Dodo ก็ได้นะผม ทนไม้ทนมือนะครับ eLoop ก็ได้นะผม ใน Shopee จะมีร้าน Official โดยตรงนะครับ อี สองเก้า ก็ได้นะครับผมของ eLoop eLoop อี สามหก นะครับผมก็ได้นะครับผม หรือ Power Bank Wireless Charger หมื่นแอมป์ Black นะครับผม ชาร์จแบบไร้สายก็ได้นะครับผมสายชาร์จเข้าได้ สาม ช่องมี Micro Type C นะครับผม iPhone ก็ได้นะผมชาร์จได้สี่เครื่องพร้อมกันนะครับผม Wireless ยู เอส บี ยู เอส บี Type C ทั้งเข้าและออกก็ได้นะครับผม หรือจะเป็น Lock Space พี ดี ก็ได้นะผม ยู เอส บี C นะครับ ยู แซม ก็ได้ eLoop สามห้า ก็ได้นะผมสำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามการชมนะผม สวัสดีครับ